สวัสดีค่ะ ใครที่แอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรชวด นักษัตรขาล นักษัตรมะเส็ง ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ นักษัตรมะโรง นักษัตรจอ นักษัตรวอก นักษัตรระกา ราศีพิจิก นักษัตรกระต่าย ราศีตุล นักษัตรฉลู มาดูนะคะว่าใครที่แอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่แอบรักแอบคิดถึงใครอยู่ ขออนุญาตดูนะคะ หนึ่งเหรียญ The Fool Page of Wands King of Wands Nine of Pentacles คนที่แอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่รักอิสระนะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ เป็นคนที่ฟรีดอมนะคะ ในการใช้ชีวิตในการทำงาน เขาคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะในบางท่าน แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเขาเป็น King of Wands นะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ มีความมั่นใจในตัวเอง ตอนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ได้ สื่อโซเชียลได้นะคะ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณนะคะ อยากจะให้คุณเปิดโอกาสให้เขานะคะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ดูไพ่สำรับนี้ค่ะ The Moon 3ถ้วย 8ถ้วย 10เหรียญ The Fool นะคะ The Fool ใบที่2นะคะ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่หันหลังในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไป เขาอาจจะ move on จากคุณไป เขาอาจจะ move on จากคุณไป หรือคุณอาจจะ move on จากเขาไปได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกับคุณ เพื่อนในสมัยเด็กประถมมัธยมได้ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานคอนเสิร์ตได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ friendly ได้นะคะ ชอบเข้าสังคม เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ มืดๆค่ำๆเขาก็จะมองพระจันทร์ ดูพระจันทร์แล้วก็คิดถึงหน้าคุณนะคะ มีความเกี่ยวเนื่องกับพระจันทร์ด้วยนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขาเป็นคนรักอิสระชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว แต่เขาอยากจะนำดอกไม้ ดอกกุหลาบสีขาวนะ คุณอาจจะชอบดอกกุหลาบสีขาวได้นะในบางท่าน อยากจะนำดอกไม้มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะว่าเขาปรารถนาที่อยากจะเป็น10เหรียญกับคุณ คุณคือคนที่เขาปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับคุณเลยนะคะ ดูนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร The World Page of Swords Seven of Wands The Magician Justice เขาหรือเธอคนนี้นะอาจจะมีการบล็อกกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะในช่วงเวลานี้มีการปิดกั้นความรู้สึกกันก็ได้นะคะแต่ว่าในใจเขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ยังคงสังเกตคุณอยู่นะคะเขาคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟังใครนะเป็นคนที่มีความดื้อในตัวนะคะ เขาและคุณอาจจะอยู่ไกลกันได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้หรือเขาอาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ได้นะคะมี RIP ด้วยนะคะแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจบกันไปแล้วนิ่งกันไปแล้วนะคะ เหมือนตอนนี้เขาชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะว่าเขาต้องการสิ่งใดหรือว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ยังมีความสัมพันธ์ที่จบกันไปนะคะแต่ว่ายังอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะเป็นคนที่ทำงานหลายๆอย่างในขณะเดียวกันได้นะคะแล้วก็เป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ตอนนี้เหมือนเขากำลังหาวิธีนะคะที่จะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ ดูนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร ผู้ชายใจดี ประสบความสำเร็จ สร้างรายได้ ปกปิด ผู้นำ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดนะในการติดต่อสื่อสารในการทำงานมีความเป็นผู้นำนะคะอาจจะเป็นนักร้องพิธีกรได้หรือว่านักแสดงได้นะคะหรือเป็นคนที่พูดต่อที่สาธารณะได้นะคะเป็นคนที่เก่งนะคะพูดเก่งมีวาทศิลป์ในการพูด หากเขาเป็นผู้ชายนะเขาก็จะใจดีกับคุณนะคะอยากจะดูแลคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความขยันสร้างรายได้มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะทำอะไรแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แต่เขาคนนี้นะคะแอบปกปิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ มาดูไพ่มีเธอนะคะอยากจะบอกอะไร เร็วๆนี้ พึงพอใจ การกลับมา กล้าหาญ รอจังหวะ คนคนนี้นะคะเขารู้สึกมีความสุขนะคะเมื่อได้เห็นคุณมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะมีความสดใสนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะเป็นแรงดึงดูดที่เขาคิดถึงคุณนะคะ และเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะสามารถทำอะไรต่างๆด้วยตัวของคุณเองได้นะคะคุณดูแลตัวเองได้ดีนะคะเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ในอดีตของคุณนะคะ เขารู้ใจตัวเองนะคะว่าเขาต้องการคุณเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารอจังหวะนะคะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้และเขาอาจจะส่งข่าวสารมาให้คุณในเร็วๆวันนี้ด้วยนะคะ ดูไพ่ Oracle รักนะคะว่าอยากจะบอกอะไรนะคะดีว่าเห็นหลังไพ่ไม่ได้ขอสับด้านนอกนะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ3ใบนะคะ ความรู้สึกภายในใจของเขานะคะเขาอยากจะกลับมานะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะสู้นะคะกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เพราะว่าเขาได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารักคุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เสมอนะคะคุณคือสุดที่รักของเขานะที่เขายังคงคิดถึงแล้วก็คอยแอบส่องแอบมองทุกค่ำคืนทุกวันนะคะและเขาก็ปรารถนาที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกับคุณในอนาคตข้างหน้านะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะและพบกันใหม่นะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ